คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในจ้องป่าปอน PG นะครับนะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมสาวถ้ำนะครับนะซุ่มนักแก้วสาวนาเกลือนะครับนะเออโอเครู้เรื่องนะครับอ่ะ ไปดูกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็พาทุนมา สองพัน นะครับ วันนี้ก็จะมาจัดแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับเกมสาวถ้ำนะครับวัยรุ่นนะเออโอเครู้เรื่องนะครับก่อนอื่นนะใครที่รับชมคลิปนี้นะก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวัยรุ่นนะเอาเรื่องนะครับนะใครไม่กดไลค์นะครับ ก็กดไลค์หน่อยจบรู้เรื่องนะครับ ไม่พูดเยอะเออ ก็จะขอซื้อไปเลย bet สามสิบไปเลยนะครับนะ สี่สิบไปเลยเทแบบหน้าตักไปเลยนะครับ มาแบบไม้เดียวคือได้ก็คือได้เลย ถ้ามันโดนมันก็โดนเลยนะครับโอเคนะ แบบว่าเล่นแบบ จัดหนักจัดเต็มอ่ะเออโอเคนะไม่พูดเยอะนะครับนะอ่ะโอเคมันต้องกล้าๆใจใจนะครับนะวงการนี้นะอ่ะโอเครู้เรื่องจัดไปเพราะว่าเราเน้นของจริงนะครับนะเออเล่นจริงๆนะครับไม่ใช่การแสดงนะครับวัยรุ่นนะเออโอเครู้เรื่องนะครับโดนเป็นโดนได้เป็นได้นะครับนะบทโดนผมก็มีแต่ผมไม่ลงนะครับนะผมลงแต่บทได้นะทุกคนนะโอเคนะรับทราบนะครับนะใครรู้เรื่องพิมพ์คำว่ารู้เรื่องนะครับนะโอเคไหนโอเคไหม <laughs> อ่ะสดสดทุกคลิปนะครับนะแต่บางที PG นะครับผมไม่ได้ลงสดนะ อาจจะอัดตอนกลางคืนแล้วก็ไปลง สี่ห้าทุ่มหรือว่า เที่ยงคืนอะไรอย่างนี้แหละประมาณนี้นะครับก็คลิปวันต่อวันนะครับไม่เกินไม่เกินวันแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคนะครับแต่อาจจะไม่สดทุกคลิปไม่เหมือนโลมาโลมาอาจจะสดทุกคลิปเลยนะครับนะอ่านปั๊บลงปุ๊บเลยบนโลมานะครับนะเออ ก็อย่าลืมนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอ้โหวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนะครับ นี่มาถึงก็โดนแต่ไม้แรกเลยบักปอบเฮ้ยได้อยู่นะเอ้ยได้อยู่โอ้โหรอเฉยอยู่ มันท่องกันนะ เช็คคู่จุกครูนะครับนะเอาเรื่องนะครับโอ้โห ผมคิดว่ายังไงก็ขาดทุนแล้วเมื่อกี้ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับโอ้โหรอดเฉยเลยนะครับ โอ้โหนึกว่าจะขาดทุนจะหกเจ็ดร้อยแล้วเมื่อกี้เอ้ยใจใจวาบเลยนะครับ เป็นยังไงเป็นยังไงเออ อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตนะกดหยุดเลย สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับวัยรุ่นนะอ่ะโอเคนะครับ เอาเรื่องนะครับทุกคนนะเต็มคาราเบลนะครับนะเป็นจังไดล่ะ อ่ะโอเคนะครับขอไปอีกไม้หนึ่งเบทห้าสิบสองพัน ห้าร้อยนะครับทุกคนนะเออซื้อให้มันรู้ไปเลยนะครับนะ เขาเรียกว่าซื้อให้รู้จักนะครับ แล้วก็ของค่าย พี จี นะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะวัยรุ่นนะ แต่หลักๆนะครับ อันนี้สำหรับสำหรับผมนะสำหรับผมนะผมจะชอบเกมที่มันซื้อฟีเจอร์ได้นะครับเพราะว่ามัน ผมว่ามัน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 แตกโหดกว่าเกมที่ซื้อฟีเจอร์ไม่ได้อันนี้ความคิดผมนะ ตามที่ผมสังเกตมานะเกมไหนที่ซื้อฟีเจอร์เกมไหนที่ซื้อฟีเจอร์ไม่ได้นะครับเกมนั้นจะ แตกก็จริงแต่บางทีมันจะอาจจะแตกไม่โหดเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนกับเกมนี้ดูเอาเองนะครับนะไม่พูดเยอะนะ เต็มคาราเบลนะครับ อ่ะขออนุญาตนะครับกดหยุดไปเลยนะครับวัยรุ่นนะ สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับโอ้โห เกินไปวะนะ มาแบบง่วงๆด้วยนะคลิปนี้นะ จัดไปแบบปอบมึงเอ้ย โอ้โห คือถ้ามันเป็นหมดกันสี่ตัวนี่วายมาสี่ตัวนี่คือบันเทิงเลยนะจ้องสองจ้องสามจ้องสี่ โอ้โหไม่อยากจะคิด เพราะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย <laughs> ซื้อไปสองพันห้านะครับ ได้กำไรมานิดหน่อยนะครับวัยรุ่นนะเออ อ่ะขอไปอีกไม้หนึ่ง ซื้อไม่ได้ผมไม่ซื้อหรอกนะครับ ขอไปหกสิบพอ ผมไม่อยากจะแช่เบสนะครับทุกคนนะกลัวว่ามันจะดูดเอานะครับไม้นี้สามพันนะ ไม้นี้สามพันนะขอหมุนเอ้า ขอหมุนเป็นเชิงหน่อยแล้วกันนะครับ เฮ้ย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 มาหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย หมาได้ปือนี่เฮ้ยมาเฉยดู ผมกะว่าจะหมุนแบบว่าตัดเศษไปสักสองสามรอบนะเอ้ามันมาเฉยเลย ดู โอ้โห เกินไปวะนะเกินไปวะนะ โอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับนะวัยรุ่นนะ เอ้า ว้าวรัวๆเลยนะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ยของฟรี เป็นไรวะเนี่ยดูดูหน้าลายโอ้โหเกินไปวะนะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้โห ถ้าซื้อก็ประมาณ เท่าไหร่นะ ถ้าซื้อ ได้มาสามร้อยกว่า น้ำตาจะไหล ถ้าซื้อก็สามพันโอเค รู้เรื่องไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะ เดี๋ยวมันจะดูดเอาผมคิดว่ามันไม่ค่อยเฟี้ยวแหละนะครับนะ เหมือนจะเริ่มดูดได้แหละนะครับนะ ขนาดเข้า ฟีเจอร์นะครับ ได้มาสามร้อยโอ้โห น้ำตาจะไหลนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับเนาะก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบายครับผมมาจุกลูหวานเจี๊ยบ เออ